ไปต่อกันที่เรื่องของทหารกันบ้างค่ะพี่นกค่ะมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
23 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะมีการต้อนรับทหารใหม่ค่ะสร้างความอุ่นใจนะคะเน้นการฝึกตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ พันเอกสุรศักดิ์สำราญบำรุงรองผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยและฝ่ายเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ให้การต้อนรับทหารใหม่นะคะรุ่นปี 2565 ผลัดที่ 2 ที่สโมสรนายทหารค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยการส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2565 ผลัดที่ 2 ของมณฑลทหารบกที่ 23 ซึ่งมีการดำเนินการนะคะในวันที่ 1 แล้วก็ 3 ในเดือนนี้ค่ะพี่นก
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นการส่งทหารกองประจำการให้กับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน 7 หน่วยฝึกค่ะส่งเข้ากองประจำการสังกัดมณฑลทหารบกที่ 21 ซึ่งมีกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศรวมทั้งสิ้น 941 นายค่ะโดยเป็นทหารกองประจำการที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์บึงกาฬแล้วก็สกลนครค่ะ ซึ่งการรับทหารใหม่ครั้งนี้ได้มีการปฏิบัติการตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะโดยเฉพาะมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทหารใหม่ทุกนายค่ะจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วก็ต้องได้รับการคัดกรองความเสี่ยงจากหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ภูมิลำเนาของทหารใหม่ค่ะพี่นกเพื่อเป็นการแยกระดับการดูแลแล้วก็กักกันโรคนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการฝึกทหารใหม่นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะน้องตุ๊ก 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปโดยจะทำการกักตัวแล้วก็ทำการฝึกตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ค่ะ
2019 โดยด้านการฝึกนะคะก็จะเริ่มจากการฝึกระเบียบวินัยเบื้องต้นมีการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและจิตใจให้มีความแข็งแรงการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าท่าอาวุธการใช้อาวุธประจำกายการฝึกยุทธวิธีเบื้องต้นการอบรมแบบธรรมเนียมทหารการปลูกฝังอุดมการณ์ทางทหารการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงค่ะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนภารกิจการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
ค่ะ